เหนียวมาก น้ำตำมะละ
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่พี่น้องเว่าผิดเว่าถือกันได้พี่น้องมัน พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคน ตำบักฮุงพี่น้อง ใส่บักพริกลงไป
จวด
ตำบักหุ่งแซ่บๆเนาะเบลเนาะ ให้เบลเรียบเมื่อรวบๆเลยเนาะ
จุ่ม เย้กูอยากใช้แบบพริก
เอออันตำให้ยายน้องเบลว่าต้องใส่ ตำบักหุ่งแซ่
มีมาแต่ใส่ขึ้นหลายเถอะ
บ
ดู
มันตรงแล้ว
มันมาตอบนาเบลเบลตามอีหยังอยู่
เออ โอ้ อูอ่างทางเพลงใส่หลายได้เข้มขึ้นกับปี
แกบ่ออก อยากแกให้หนูบ่ออกเลยบ่
ๆแซ่บค่ะ
อีแม่ยังบ่ใส่น้ำอีหยังเลย
ที่จริงๆแล้วลูก
ครับ
แม่ว่าใส่น้ำมันยังไม่หรอ
ที่มึงเนี่ยเป็นหยัง
อยากใส่น้ำมันนั่น
มันนัวไปหรอกมันหน่อยใช่ฮะ
ให้ไรอะไร
บอกว่าแกพักเกษตรให้แน่กับบ่
หืม
อย่ามาเย่หน่อยบ่ถึง
อ๋อที่ออกแล้ว นั่นน่ะ
ตีลังกาลงดิน้องเดียว
เหนียวมากเหนียวมาก
ใส่แบบพริก
เยี่ยม
เดี๋ยวอ่องเสียง ขังอุ้ม